โอ้สุดยอดครับแหม <laughs> ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นรุ่น limited ครับของ Adidas ว้าว กล่องแม่งเหมือนขนมเปี๊ยะเลย <laughs> เหมือนขนมเปี๊ยะเลยครับ ทัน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  ในนี้ก็จะมีเป็นการ์ดครับ3ภาษาเขาส่งมาให้มันดูจีนๆหน่อย มีสีแดงก่อนอื่นดมก่อนเลย สดชื่นครับสดชื่นมาดูรูปลักษณ์กันดีกว่ามาดู ก่อนอื่นมาดูที่พื้นก่อนดีกว่าตืดตืดตืดเป็นพื้นยางนะ <laughs> ตื่นเต้นครับ แล้วก็แถบก็จะมีแถบสีแดงด้านข้างนะแถบสีแดงด้านข้างนะ แล้วก็มี โลโก้อยู่ตรงนี้ ไฮไลท์ที่สุดเลยก็เป็นด้านหลังนะครับ เท่าที่เขาบอกมาก็เป็นเรื่องของใส่แล้วโชคดีมั้งครับ แล้วก็มีแถบสีขาวใสๆอย่างนี้ อย่างนี้ พูดแล้วเห็นแค่เห็นเลยก็อยากใส่เลย นี่น่าจะสะท้อนแสง แล้วก็แน่นอนมีเบอร์อยู่ด้านข้าง ไม่อินที่ไหนอะแน่นอนครับ ไม่พ้นครับ เพื่อนบ้านเราครับ เวียดนาม ขาวปริ๊ดเลยกูจะกล้าใส่ปะเนี่ย นี่ครับ ทั้งหมดในกล่องครับ unbox ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีกระดาษโง่ๆติดมาเป็นกระดาษไขใบหนึ่งนะครับ ทิ้งไป แล้วก็จะมี ข้างในกล่องก็จะเป็นลายอย่างนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไปใส่โชว์ให้คนทั้งประเทศไทยได้เห็น NMD R2 เดินร่อนในมหานคร สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะพาทุกคนไป เดินนะครับ ลองทดสอบครับเจ้ารองเท้า NMD R2 นะครับ Limited China New Year ไปมาละ ครับผมมาดูครับ 1 วันกับ NMD เจ้า ตอนนี้อยู่ที่พันทิพย์ครับ วันนี้ก็มาทดสอบใส่ NMD นะครับ 1 วันนะครับ เฮ้ย พอดีเลย ขอ statement ก่อนเลย ตอนนี้ ก็มาตามล่าหาน้ำปิดนะครับ 70,000 กว่าบาทแล้วนะครับจอ 2 จอนะครับ แล้วก็ ครับ ไปก่อนครับ ก็พา NMD มานะครับ แล้วก็แวะเข้ามากระโดดกระโดดกระโดดกันหน่อยครับกระโดดก็เรียบร้อยครับ ไปโดดไปจ้ำครับกับวง Big Ass นะครับ Big Ass คาราบาว เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาอีกที่แล้วครับ เป็นที่พาราเดียมนะครับ แถวแยกประตูน้ำ แล้วลองมาอยู่กับ AMD โอ AMD อะไร NMD ตอนนี้ก็ย้ายโซนอีกแล้วครับ มาอยู่ที่ Fortune Town เย่นะครับ เส้นรัชดา มา น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะเรา
ซื้อไฟไหมนะ
โอ้โห ซื้อไฟ
ลงไปรักเธอคงทำฉันเดือดร้อน ในค่ำคืนที่เววา แอลกอฮอล์เปลี่ยนเธอไปช้าช้า ใจเธอกำลังเรียกหา ให้ฉันเข้าไปไขว่คว้า อยู่ๆเธอก็มาหาเองมาด้วยท่าเต้นที่ร้อนแรงเธออาจจะชอบคนร้องเพลงจะดูที่ของแพงเธออาจอยากได้ฉันเป็นแฟนหรือต้องการเพียง one night stand I don't know.
เสร็จสรรพไปเรียบร้อยครับ 1 วันครับกับ NMD R2 นะครับผมแม่ โอ้โห สุดยอดจริง เมื่อยมากนะครับ เดินทั้งวันเลย ใช้ดีครับ เดินเยอะแต่ไม่เลอะนะครับ นี่สรุปวันนี้ก็ไปเดินเล่นมาที่พันทิพย์ประตูน้ำนะครับ แล้วก็ ไปที่พาราเดียมนะครับ ไปดูอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ ต่อด้วย Fortune Town Fortune Town อยู่ตรงเส้นรัชดานะครับ แล้วก็มาดูกันว่าของที่ผมได้คือได้อะไรมาบ้าง ก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับ แบบ mechanical นะครับ ก็ ราคาจิ๊บจิ๊บนิดหน่อยครับผม 3-4 พันก็ว่ากันไป เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวให้ดู ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งดิงดิงดิงด้วย <laughs> คลิปนี้จบกันเท่านี้นะ ติดตามคลิปหน้าด้วยนะ สัญญารักนะจุ๊บๆ
ก็มาดิครับมันลอย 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 ก็มาดิครับก็มาดิครับมันลอย